สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัคร True Money Wallet นะคะซึ่งในตัวแอปของ True Money Wallet นะคะจะบอกเลยว่าในแอปเขาเนี่ยก็มีฟังก์ชันต่างๆนะคะ ให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ซึ่งในวันนี้นะคะเดี๋ยวพอจะไปบอกวิธีสมัครกันค่ะว่าเพื่อนๆจะต้องสมัครยังไงกันบ้างนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากสมัครนะคะทุกคนเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะมีการทิ้งลิงก์นะคะ การสมัครไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในการสมัครของตัว True Money Wallet ได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนก็อย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะพอเพื่อนๆเนี่ยกดไปที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ จะเป็นหน้าการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะจากทาง App Store นะคะแล้วก็ Play Store ค่ะพอเราเนี่ยกดดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันได้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดเปิดเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ซึ่งในหน้าแอปพลิเคชันนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว True Money Wallet นะซึ่งอย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครตัวแอปกันค่ะทุกคน อันดับแรกเนี่ยให้เรานะคะไปที่คำว่าฉันได้เลยค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะทุกคนเขาเนี่ยจะมีให้เราเนี่ยสมัครสมาชิกนะคะกับการเข้าสู่ระบบค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ ให้เราเนี่ยกดคำว่าสมัครสมาชิกไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยใส่ตัวเบอร์มือถือนะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆกดคำว่าถัดไปค่ะ พอเรากดถัดไปแล้วนะคะเพื่อนๆรอรหัส OTP นะคะเราก็ใส่รหัส OTP เข้าไปได้เลยนะคะเดี๋ยวอันนี้นะคะพลอยขออนุญาตใส่รหัส OTP กันก่อนพอเราใส่รหัส OTP เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะมีหน้านี้นะคะก็คือตัว True Money นะคะเราเนี่ยก็กดคำว่าสมัครบริการไปได้เลยนั่นเองค่ะ พอเรากดสมัครบริการแล้วนะคะเขาเนี่ยจะให้เรานะคะใส่เป็นตัวบัตรประชาชนค่ะทุกคนแล้วก็คือให้เราเนี่ยเริ่มสแกนหน้านั่นเองค่ะเพื่อนๆก็คือให้เรานะคะวางบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ บนพื้นผิวที่เรียบเนาะแล้วก็ให้บัตรประชาชนของเรานะคะ อยู่ในกรอบที่เขากำหนดนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสแกนใบหน้าค่ะ ก็คือเอาใบหน้าของเรานะคะ ให้ตรงกับหน้าจอนะคะ แล้วก็สแกนใบหน้าให้เรียบร้อยค่ะพอเรากดสแกนใบหน้าเรียบร้อยนะคะสแกนบัตรประชาชนเรียบร้อยเนี่ยเราเนี่ยก็จะเปิดนะคะบัญชีกับ True Money Wallet ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเองเนี่ยสามารถทำตามขั้นตอนที่พลอยบอกได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะพอเราเนี่ยสแกนใบหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนยันบัตรประชาชนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถเข้าสู่หน้าหลักนะคะของ True Money Wallet นะคะแล้วก็ใช้บริการต่างๆนะคะของ True Money Wallet ได้เลย เดี๋ยวพลอยนะคะเปิดตัวหน้าหลักนะคะ เวลาที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยให้ดูกันค่ะโอเคค่ะทุกคนพอเรานะคะกดสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะคะทั้งสแกนบัตรประชาชนนะคะแล้วก็สแกนใบหน้าเรียบร้อยเนี่ยบัญชี True Money Wallet ของเรานะคะก็จะเสร็จสิ้นนั่นเองค่ะแล้วหน้าตาตัวแอปพลิเคชันเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถเติมเงินนะคะเข้าไปใน True Money Wallet ของเราได้นะคะ โดยเพื่อนๆเนี่ยก็ผูกเชื่อมโยงกับบัญชีได้เลยนะคะ ทุกคนนะ หรือว่าใครจะโอนเงินนะคะ รับเงินผ่าน True Money เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ สแกน QR code นะคะ จ่ายเงินก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีจ่ายเงินนะคะตามร้านค้านะคะ ซึ่งพอเนี่ยใช้บ่อยมากนะคะในการไปสแกนจ่ายกับเซเว่นนะคะก็คือไม่ต้องพกเงินสดไม่ต้องเปิดแอปธนาคารนะคะ เปิด True Money Wallet เนี่ยก็สามารถสแกนจ่ายได้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้นะคะในตัวแอปเนี่ยเขายังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราไม่จำเป็นจะต้องมีบัตรเครดิตก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็สามารถไปช็อปสินค้าตามแอปพลิเคชันต่างๆได้นะคะ ก็คือเป็นพวกบัตรมาสเตอร์การ์ดต่างๆค่ะ ซึ่งพลอยเนี่ยก็มีการทำคลิปสอนแยกไว้แล้วนะคะ ทุกคนนะ แต่วันนี้ค่ะทุกคนพลอยก็เอามาฝากนะคะสำหรับวิธีการสมัครนะคะ True Money Wallet กันนะคะ เอาไว้เท่านี้นะสำหรับใครที่อยากดูแบบเฮ้ยฟังก์ชันอื่นๆภายในแอปนะคะพลอยมีสอนไว้นะคะอย่าลืมไปติดตามไว้ในช่องกันได้ค่ะ แล้วก็ไปดูคอนเทนต์ในช่องกันได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย